มหาโสรสพรหมคือพระพรหมผู้เป็นอธิบดีแห่งพรหมทั้งปวง พระองค์ทรงไว้ซึ่งปัจเจกลักษณะเฉพาะ และโฉมภายนอกที่สำคัญผิดแผกแตกต่างไปจากพรหมในปัจจุบันสมัย คือพระองค์ทรงมีห้าพระพักตร์ พระมหาโสรสพรหมได้ปรากฏในหลักฐานประติมากรรมเชิงศาสนวัตถุ ช่วงวรสมัยแห่งอาณาจักรศรีวิชัย ราวพุทธศตวรรษที่ 13 ล่วงเลยมาจนถึงราวสิ้นพุทธศตวรรษที่ 17 ของจักรวรรดิขแมร์หรืออาณาจักรขอมโบราณ ซึ่งตรงกับช่วงกลางรัชสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เมื่อครั้งที่พระองค์ได้ทรงสถาปนาคติความเชื่อ โดยเปลี่ยนมานับถือและทรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระบวรพระพุทธศาสนา ร่องรอยเดิมทางประวัติศาสตร์ของมหาโสรสพรหมคือคติของพรหมห้าหน้า จึงเลือนลับหายไปพร้อมกาลเวลาที่ล่วงเลยมานับสหัสวรรษตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท้าวมหาพรหม